สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ เราก็เก็บความรู้ดีๆนะคะ เกี่ยวกับโซเชียลมีเดียนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter YouTube นะคะ แล้วก็ IG วันนี้นะคะ อุ้มมีหัวข้อแนะนำค่ะ มาสอนเพื่อนๆนะคะ นั่นก็คือการเพิ่ม Follow IG นั่นเองค่ะ เป็นบัญชีคนต่างชาตินะคะ ถ้าใครอยากรู้แล้วอย่ารอช้าตามไปดูกันเลยค่ะ
เริ่มจากนะคะ เข้าไปที่โปรแกรม LINE นะคะ กดเพิ่มเพื่อนแล้วก็พิมพ์@ ปั๊ม IG ไทย ใครพิมพ์ไม่เป็นนะคะ มองด้านซ้ายมือเลยค่ะ อุ้มขึ้นให้ดูแล้วนะคะ จากนั้นนะคะก็เริ่มเข้าสู่ขั้นตอนคุยกับแอดมินได้เลยค่ะ แอดมินนะคะก็จะส่งเกี่ยวกับรีวิวมาให้ด้วยนะคะ รีวิวจะมีทั้งสองแบบ ทั้งรีวิวแบบบัญชีคนต่างชาติ แล้วก็รีวิวบัญชีคนไทยล้วนค่ะเพื่อนๆ ก็คือเป็นระบบที่มีคุณภาพสูงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะยังมีโปรวาเลนไทน์นะคะ ซึ่งแม้ว่าจะผ่านมาแล้วแต่ก็ยังสามารถใช้ได้อยู่นะคะ ส่วนวันนี้นะคะ อุ้มก็สนใจซื้อเป็นบัญชีคนต่างชาตินะคะจำนวน 100 ฟอลค่ะ 100 ฟอลนะคะ ราคาแค่ 59 บาทเท่านั้นเองค่ะเพื่อนๆ ถูกมากๆเลยนะคะ แอดมินนะคะเขาก็จะให้รูปภาพนี้แก่เรามานะคะ เป็นรูปภาพ QR code นะคะ เอาไว้สแกนจ่ายเงินนั่นเอง เพื่อนๆก็สามารถเซฟรูปภาพนี้ลงเครื่องแล้วก็สแกนจ่ายง่ายมากๆเลยค่ะ พอเราสแกนจ่ายนะคะ ก็อย่าลืมส่งสลิปนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งโอนเนาะ แอดมินจะได้เริ่มงานให้เราทันทีเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ อุ้มจะสอนวิธีการดูชื่อ username IG ของเรา เพื่อส่งให้แอดมินทำการปั๊มฟอลนะคะ เปิดโปรแกรม IG ขึ้นมาเลยค่ะ จากนั้นนะคะไปที่หน้าโปรไฟล์กด edit profile ค่ะ มองหาคำว่า username ค่ะ ให้เรานำชื่อตรงนี้ไปส่งให้แอดมินค่ะ ก่อนเริ่มงานนะคะแอดมินก็จะส่งยอดเก่าของเราให้เราดูก่อนนะคะ ยอดเก่าของอุ้มมีอยู่ที่ 5,536 follow ค่ะ หลังจากนี้นะคะเราก็ไปรอยอดขึ้นกันเลยค่ะเพื่อนๆ ยอดเริ่มนะคะ 5,536 follow ค่ะ ตอนนี้นะคะ อุ้มกำลัง refresh หน้าจอแบบเรียลไทม์เลยนะคะ เพื่อนๆจะเห็นเลยนะคะ ว่ายอด Follow ขยับขึ้นแล้วนะคะ เป็น 5,545 Follow ค่ะ เวลามีคนมากดติดตามเรานะคะ ก็จะมี noti แจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะคะ เราสามารถกดเข้าไปดูได้ด้วยค่ะ ว่ามีใครบ้างนะคะที่มาติดตามเรานะคะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะยอดฟอลขยับไปที่ 5,561 Follow แล้วค่ะ เวลาผ่านไปแค่ 1 นาทีนะคะ ตอนนี้ยอด Follow ขึ้นครบแล้วค่ะเพื่อนๆ เพราะเมื่อต้นคลิปอุ้มซื้อไปที่ 100 ฟอลนะคะ สรุปแล้วนะคะ ร้านนี้ยอดขึ้นจริงแบบไม่จกตาค่ะ แล้วก็ไม่ได้โฆษณาเกินจริงค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการสอนเพิ่ม Follow IG บัญชีคนต่างชาตินะคะเพื่อนๆ หากใครสนใจนะคะ อยากมียอด Follow เยอะๆแบบอุ้มนะคะ นี่เลยค่ะ ต้องทักไปที่ LINE @ ปั๊ม IG ไทย เพื่อนสามารถไปคลิกลิงก์อัตโนมัติที่อุ้มทำสำเร็จรูปไว้ใต้คลิปนี้ได้นะคะ มันก็จะ lead ไปหน้าไลน์เลยเนาะซึ่งร้านนี้นะคะเขาเป็นร้านอันดับหนึ่งนะคะที่ให้บริการเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียนะคะเพราะฉะนั้นนะคะไว้วางใจได้เลยไม่โดนโกงแน่นอนนะคะ 100% เลยที่สำคัญนะคะเป็นงานที่ปลอดภัยค่ะเพราะว่าไม่ใช้รหัสนะคะเรื่อง Account โดนเด้ง Account โดนแบนนะคะไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าอุ้มทำตรงนี้มานานมากๆไม่มีปัญหาเลยค่ะเพื่อนๆที่สำคัญนะคะร้านเปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงนะว่างตอนไหนก็ทักไปได้เลยนะคะเรื่องเวลาไม่ต้องกังวลเลยค่ะยังไงวันนี้อุ้มต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆพบกันใหม่คลิปหน้าไปละค่ะบ๊ายบาย